นะครับก็เป็นโค้ชอู๊ดสราวุธตรีพันธ์ของ
อืม
เอส ซี จี เมืองทองเกมนี้ได้รับข่าวดีก็คือได้กลับมาเล่นในจริงๆก็บ้านของตัวเองบ้านที่แท้จริง
ครับ เคลียร์เรียบร้อย
แพสเตเดียมสนามแห่งนี้
เคลียร์กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่าเรือเรียบร้อย
เคลียร์กับไฟฟ้า
เรียบนั่นแหละก็เรียบร้อย
<laughs> นั่นแหละ นะครับ คนนี้กลับมาซ้อมแล้วนะครับมีภาพซ้อมน่าจะฟิตขึ้นเรื่อยๆเนลสันโบนิยาแต่ว่าที่ไม่มีจะไม่มีเฮเบตี้เฟนันเดส
นะ ครับ อืมไม่มีแล้วใช่ไหมเจ็บอืมใช่เจ็บ
เฮเบตี้เจ็บ เจ็บที่ไม่มีเนี่ยเจ็บแต่ว่าโบนิยาเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะยังไม่ออกสตาร์ตตัวจริงนะ
แต่พี่ว่าไม่แน่เกมเอฟเอครับลงตัวจริง
อ่าลงตัวจริง
เล่นเก้าสิบมีโอกาส
แต่ แต่ความเข้มข้น เอฟ เอ คัพกับไทยลีกมันต่างกันเยอะนะ
ก็ขาดเออเบอร์ตี้ไปอ่ะ
พอดีเลยใช่ไหมลงแล้ว
ใช่มีโอกาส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 
มี อดิศักดิ์ไกรสอนอีกนะนะครับก็ท่าเรือเนี่ยที่ยังขาดก็จะขาดธนบูลเกษารัตน์นะครับ
อืมอืม อืม
อ่าขออภัยที่ยังขาดเนี่ยขาดเฮเบตี้แต่ที่ได้กลับมาซ้อมคือธนบูลเนลสันโบริยาและทศพลลาเทสามคน
ครับ
นะครับก็ที่น่าจะมีโอกาสลุ้นคือโบนิยาแต่ว่าธนบูลก็ต้องรอเช็คอีกทีหนึ่ง
อืม
คงไม่รีบใช้คงให้หายขาดจริงๆ
เออใช่ใช่เพราะว่า เออธนบูลเนี่ยหายเจ็บแล้วก็มาอุ่นเครื่องกับนครปฐมนี่แหละ
ครับ
แล้วก็เจ็บไปอีกยังไม่สมมติครั้งนี้คงจะแบบไม่เอาเอาให้พร้อมจริงๆใช่ใช่
ใช่ เอาให้ชัวร์ก่อน นะครับไม่ไม่จำเป็นก็ไม่ใช้นะครับก็สิงห์เจ้าท่าดูแล้วสภาพทีมขาดเฮเบตี้ก็จะแทนโดยโบนิยาตำแหน่งต่อตำแหน่งก็ทงมองอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อาจจะ
อ๋อเฮเบตี้เล่นฝั่งขวาตอนแรก
คือไปที่เล่นริมเส้นอาจอาจจะเป็นในกลุ่มของนักเตะไทย
อืม ครับ
เอ่อ ส่วนโบนินญ่าเนี่ยอ่ะอาจจะเป็นอย่างต้นพูดก็ได้อาจจะสแปร์ไว้ไว้เปลี่ยน
อ่า
กับอดิศักดิ์ไกรสอน
ครับ
อ่าเพราะว่าโซเลสคงจะต้องยืนตำแหน่งเอ่อหมายเลขสิบหรือหน้าต่ำอยู่แล้ว
ใช่
นะครับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกอยู่แล้วนะด้านซ้ายก็จะเป็นบดินทร์ผาลาอยู่แล้ว
ครับ
หน้าเป้าก็จะเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนอดิศักดิ์ไกรสอน อดิศรพรหมรักก็กลับมาแล้วนะ
ใช่
อดิศรพรหมรักก็กลับมาแล้วนั้นน่าสนใจว่าสิบเอ็ดตัวแรกของทาง ท่าเรือเนี่ย จะฟูลทีมได้มากน้อยขนาดไหนกับการขาดหายไปของเฮอร์เบอร์ตี้
ใช่
ที่มีการบาดเจ็บนะ ที่มีการบาดเจ็บ
คือ ครับเฮเบตี้บาดเจ็บนะ
บาดเจ็บ
ไม่ได้เกี่ยวสัญญาจะหมดพฤศจิกายนนี้ตอนนี้ก็เท่ากับว่ายังเหลืออยู่ไม่กี่วันแต่ก็
ก็จบก็หมดอะ
ก็ต้องรอรอให้หมด
จบแล้วน่าจะจบ
นะครับ จะไปไหนก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ
อ่ะเพราะว่าเขาได้เตะมาแล้วนี่
ใช่นะ
ได้มาแล้วคือ
ได้ไปแล้วจากแถวๆนี้แหละใกล้ๆนครปฐมนี่แหละ <laughs> ยานิกโบลี่
พูดไปเลย ยานิโบลี่ไปแล้วนะไปแล้ว
นะไปท่าเรือนะครับแต่ว่า
ครับ
ล่วงหน้านะสัปดาห์นี้แต่ละคนยังอยู่กับทีมเดิมนะเพราะว่าสัญญามันถึงสิ้นเดือนพฤศจิกา
บางคนก็ปล่อยกันไปเลย
อ่าแล้วแต่การเจรจา
ไปซ้อมก่อน
ใช่
จ่ายเงินเดือนกันไปก่อนเลยอ่าประมาณแบบนั้น
ใช่ นะครับก็คือหลังๆเนี่ยโค้ชอู๊ดสลับผู้เล่นพอสมควรเมื่อก่อนเราจะเห็นท่าเรือเดิมๆเดี๋ยวนี้มีธนาสิทธิ์มีการนรินทร์แม้กระทั่งชับปงชับปุยยังได้โอกาสเล่น
เดิมๆครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นการ rotation ที่โอเคเลยแหละ
ก็เหมาะสมนะถึงแม้ว่าลูกเกมอาจจะไม่หวือหวามากนะแต่ด้วยโจทย์ที่โค้ชอู๊ดเขาได้รับคือ
ครับ
ต้องเก็บคะแนนโกยคะแนนให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ทำได้ตามเป้านะชนะทุกนัดไหม
ครับ ใช่ ก็
เออทุกนัดเลยเนาะ
ทุกนัดทุกนัดในเดือนเดือนที่ผ่านมา
ทุกนัด ทุกนัดเลยนะที่ที่เป็นที่เป็นโค้ชแล้วก็เอ่อเหมาะสมเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงกับเอ่อหัวหน้าผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม
ใช่ เป็นโค้ชไทยด้วยนะ
โค้ชไทยด้วยก็เบียร์โค้ชโอ่งก็โค้ชไทยนะ
ใช่ใช่
เออโค้ชไทยมาแรงนะ
โอ้ก่อนหน้านี้เป็นโค้ชโอ่งใช่ไหมแต่พี่พี่งวนมารับแทน
อ่าโค้ชไทย โค้ชไทยมาแล้วโค้ชไทยมาแล้วครับโค้ชไทยมาแล้วใช่ใช่โค้ชไทยมาแล้ว
อ่าโค้ชไทยมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่า เขาน่ามีรางวัลนี้สำหรับทีสองเลยนะ
แล้วมาโค้ชไทยเหรอ
โค้ชโค้ชยอดเยี่ยมนี่แหละ
มีประจำปีประจำปี
มีใช่ไหม อ๋อเป็นประจำปี ไม่ได้เป็นแบบอ่าทุกๆเดือนอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องมีไม่ได้มีครับอืม
นะครับอ่ะนั่นก็เป็นการท่าเรือนะครับสภาพทีมความพร้อมนะครับเกมนี้จะเปิดบ้านเจอกับอีกหนึ่งทีมฟอร์มแรง สุพรรณบุรี เอฟ ซี ของอเดบาโยกาเดโบแต่ว่า
อ่ะมีข้อมูลใส่เลย
เกมนี้สงสารอเดอ่ะ
ทำไมขาเจ็บหรือไงเดินเนี่ย
ไม่ใช่ให้เขาลอดป้ายโฆษณามาไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อโอเค อ่า
ก็สุพรรณบุรีจะขาดสุพรรณทองสงเหมือนเดิม
ครับ
ยังไม่หายเจ็บยังไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ที่ติดโทษนอกจากสุพรรณแล้วเนี่ยจะมีฟิลิเป้ดาซินวาอโมริมไอ้เจ้าเบอร์เจ็ดปีกซ้ายน่ะบราซิลก็เจ็บ
อืม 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 อืม
ติดโทษแบนอีกสองตัวคือประสิทธิ์จันทุมแล้วก็จิรวัฒน์ทองแสงพราว
โอ้โห
สี่ตัวหลักๆอ่ะ
จัดเต็มเลย
ใช่จัดเต็มนะครับไม่รู้ไปติดเชื้อลิเวอร์พูลมาหรือเปล่าใช่ไหม
อืม อืม เออ ครับ
นะครับเอเลฟวิเอร่าเซนเตอร์ฮาฟอีกตัวหนึ่งก็เจ็บมาจาก เอฟ เอ ครับ เอฟ เอ คัพไม่ได้เล่นด้วยนะไม่รู้หายหรือยัง
อืม ครับ
นะครับสภาพทีมมีปัญหาพอสมควรสำหรับอาเดบาโยบุกไปเยือนการท่าเรือที่คึกแน่ๆได้เล่นในแพทแฟนบอลอะไรนะ
ใช่ ใช่
คือมันเหมือนเป็นวาระอะไรสักอย่างอะนะครับงานหนักแน่นอนสำหรับอาเดบาโย
อืม งานหนัก งานหนัก
การเสียริวทาโร่คารูเบะไปได้ซูฟามิอาริฟินแต่ว่า ไม่รู้จะพร้อมหรือเปล่าถ้า
กลับมายัง
จริงกับลึกชื่อเขาอยู่อยู่แล้วไง
ไม่หมายถึงก็กลับมายังอ่ะ
กลับมาซ้อมกับทีมผ่านผ่านการกักตัวแล้วเล่นดีมาก
พร้อมแล้ว เล่นดีนะ มิดฟิลด์ตัวรับนะโอ้ดีจริงๆประเทศอะไรสิงคโปร์เหรอ
ใช่ สิงคโปร์
เล่นดีเพราะว่าเคยไปอุ่นเครื่องกับสุพรรณมาโอ้โหมันมิดฟิลด์ตัวรับ
ใช่
ที่ยืนตัวเดียวระบบ สี่ สาม สาม สามารถดึงจังหวะดึงเกมได้ดีมากๆดีดีจริงๆดี
ใช่ครับ สุฟามิอาริฟินนะ
คุ้มอาเซียนนี่คุ้มคนหนึ่ง
ใช่นะครับก็อเดบาโยมาเกมนี้ก็ต้องปรับพอสมควรซ้ายที่ไม่มีจิรวัตรก็น่าจะเป็นสุภรวีมีประทัง
อืม
ตามตำแหน่งนะครับแทนสุพรรณทองสงก็ต้องดูว่าเอเลฟเอร่าหลังๆเนี่ยภัทรพลกลางโสภาได้ลงตัวจริง
อืม
นะครับแบ็คขวาก็วสันต์โฮมเสนเหมือนเดิม
อืม
ตรงกลางแทนประสิทธิ์ก็น่าจะมีอภิสรภูมิชาติธินกรอาสุรินทร์รัชนาถอรัญญไพโรจน์ก็อยู่แก๊งๆนี้แหละของสุพรรณก็มีอยู่ประมาณเท่านี้
อืม อืม
แนวรุกมีกสิเดชเอลิอันโดรและก็ที่น่าจะแทนฟิลิเป้ดาซินวาอาจจะเป็นเจ้าหลิวสิริมงคลจิตบรรจง
อืม อืม
เพราะว่าจี๊ดอยู่นะตัวนี้
ศิษย์เก่าศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าที่ขอนแก่นปะ
ใช่ใช่เอามาจากเอามาจากมัธยมเลยเก่งตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่ไหมเจ้าหลิว โอ้โหเร็วมาก
แต่ว่าพอมาโตมานี่ไม่ค่อยมีโอกาสเนาะ
ใช่ใช่นะครับ
อ่าโอเค
ก็นั่นเป็นสภาพทีมของสุพรรณบุรีนะครับเกมนี้หนักแน่นอนสำหรับอเดบาโยล่าสุดชนะเทโรมา ห้าศูนย์ นะ
อืม
ต้องบอกอเดนยิ้มมาแต่ไกลเลยไปอยู่ห้องแถลงข่าว
แต่เกมนี้คงไม่ง่าย
ไม่ง่าย
แต่แต่ด้วยการการขาดตัวผู้เล่นหลักไป สามสี่ ตัวแบบนี้
อ่ะ
มันอาจจะทำให้ เออ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วก็ระบบวิธีการเล่นเนี่ยอาจจะทำให้
ไม่เสียไว้ก่อน
เกมนี้เตรียมตัวมากเกมที่ไปเยือนแพทเนี่ยอาจจะ อาจจะไม่บู๊ทะลุดุดันไปบุกเหมือนกับที่ไปเจอบุรีรัมย์
อ่า
ไปเจอ บี ยู กลุ่มเนี้ย
ครับ
อาจจะทำให้ระมัดระวังตัวมากขึ้น ก็น่าสนใจว่าจะเอาแต้มออกมาได้หรือเปล่า
อืม
ไม่แน่เหมือนกันนะเออไม่แน่นะ
เขาธง พี่ธงคิดว่าอเดบาโยมีโอกาสด้วยตัวผู้เล่นเจ็บขนาดนี้มีโอกาสปรับระบบไหมหรือยังไงก็สี่สามสาม
ปรับไม่ได้หรอกปรับไม่ได้
มันซ้อมมาแบบนี้เนาะ
ซ้อมมาแบบนี้ปรับยาก
ใช่ไหม
ปรับยากปรับยากปรับยากจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่มความเข้มป้องกันแดนหนึ่งหรือแดนสองเท่านั้นเองอืม
นะครับก็ ใช่นะครับคู่นี้อ่ะโค้ชธงวิเคราะห์หน่อยว่าผลรูปเกมสกอร์ที่คาด
ผลไม่วิเคราะห์ผลไม่วิเคราะห์แล้ว
<laughs> ผิดกันมานักต่อนักแล้วนะ
ไม่วิเคราะห์ผลเอาว่าโอกาสเนี่ยเป็นไปทางเจ้าบ้านมากกว่าแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า
อ่า ครับ ใช่
นะไม่วิเคราะห์ผลแล้วเพราะว่าบางครั้งเนี่ยวิเคราะห์ไปเนี่ย
นะครับ
มันไม่ได้แค่นั้นนะ
มันเงิบมันโดน
ไม่ได้เงิบอย่างเดียวว่าทีมกูแพ้อะไรเงี้ยเข้าใจป่ะก็เอาประมาณว่าเอาตามเนื้อผ้าแล้วกันความได้เปรียบผมให้ไปทางท่าเรือ
อ่าใช่ ใช่ ใช่เล่นในบ้านเนาะน่าจะคึกคักน่าดู
ท่าเรือ ท่าเรือ จะเอ่อโค้ชยอดเยี่ยมฟอร์มดีนักเตะดีกว่าเล่นในบ้านแล้วก็ในบ้านที่เป็นแพทเตเดียมด้วย
อ่ะ
ถ้าผมไปให้สุพรรณก็บ้าแล้วอ่ะ
เกมนี้แฟนบอลเข้าได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะตอนนี้เท่าไหร่พี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จำกัดเออไม่มีไม่มีส่วนต่างไม่ไม่ไม่จำกัดไม่จำกัดขั้นต่ำ
อืมแต่ห้าเปอร์เซ็นต์ของความห้าสิบ
น่าจะประมาณแบบนั้นมั้ง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งหนึ่งของความจุ
ใช่อืม
นะครับก็น่าจะมากันเต็มมาผมว่า
เกิน
นะ
อืมครับเกิน
เรา เดินมาอยู่ข้างนอกอ่ะก็เสร็จสิ้นไปสิงห์เจ้าท่าเจอช้างศึกยุทธหัตถีนะครับ
อืมครับ